ก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมกัดเกมเมอร์ชื่อเกมอยู่เกม Minecraft วันนี้ก็ต้องมีมารีวิว Minecraft เวอร์ชัน ศูนย์จุดสิบสามจุดศูนย์ นะครับ บิวหนึ่ง เดี๋ยวสร้างให้ดูเลย ก็ไม่ค่อยมีอะไรอัปเดตหรอก ผมจะมาบอกบั๊กก่อนนะครับ เนี่ยวางบล็อกไปเลยอย่างเงี้ย ไหนวะ ผมเจออยู่อะวางบล็อกไปเว้ยแม่งบล็อกมัน วางไปแม่งไม่แม่งไม่เห็นบล็อกที่วาง อืมช่างแม่งเถอะ มันมีบั๊กเนี้ยที่ผมเจอวางไปบล็อกมันไม่เห็น ก็มี รางรถไฟเอ้ยไม่ใช่รางรถไฟอันนี้รางรถไฟอันนี้รางรถไฟอันนี้ ถ้าไข่ที่เพิ่มเข้ามาไข่กระต่าย แล้วก็ไอ้พวกกลไกนะครับ จะมาบอกความสามารถของรถไฟกันก่อน ต้องรีวิวทีอย่างของมันเยอะ นี่ครับ รถไฟอันนี้ เป็นรถไฟรางไงอะ เฮ้ยทำไมวางมันเป็นเสียงขนแกะวะ ไม่รู้เหมือนกันอะ มันขี่ไม่ได้ เนี่ยรางนี้ใช่ไหมครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือรางอะไร พอปักไฟเข้าไป มันจะขี่ไม่ได้ ผมจำได้พอปักไฟไปปุ๊บ เนี่ยมันก็จะขี่ไม่ได้เนี่ยจะเป็นเงี้ย มันมันบั๊กหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่พอไม่ปักไฟ ไม่ปัก redstone torch มันก็ขี่ได้อืม ส่วนอันนี้ จะเป็นรถไฟกลไกกับดัก นี่ก็ skin ใหม่ของผมนะครับ เดี๋ยวเพิ่งดิ เดี๋ยวผมจะให้ดูรถไฟกลไกกับดัก ไหนว่า redstone นี่มันซุปอะไรเนี่ยซุปเห็ดมั้ง ซุปน่าจะเป็นซุปกระต่ายซุปกระต่าย แล้วก็เนื้อกระต่ายยังไม่ปิ้งมันมีขากระต่ายด้วยนะเนี่ยขากระต่าย ไม่แน่ใจคือขาหรือเปล่า เหมือนมาก เพื่อนมันบอกไอ้กัสไอ้กัสนี่คือขากระต่ายใช่ไหมเหรอ กูบอกมั้ง นี่ redstone torch ไม่ใช่ redstone เนี่ย วางไปปุ๊บ นี่ครับจะทดลองให้ดูชั้น ที เอ็น ที ด้วย เนี่ย มันจะเป็นกลไกแบบเนี้ย เนี่ย เห็นปะ อืม คือรางรถไฟแบบนี้ ส่วนอันนี้ก็คือรางรถไฟแบบอันเนี้ย ที่มันเพิ่มความเร็วอะแต่ต้องปัก redstone เอ้ย ไม่ใช่ผิดนั้นรางรถไฟแบบที่เพิ่มความเร็ว แต่ต้องปัก redstone torch มา รีวิวของกันต่อ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์โหลดไว้ให้ใต้ล่างด้วย ส่วนนี้ก็จะเป็นตุ่มนะครับ ไว้กด นี่ครับ ไว้ไว้กดเปิดประตูได้ก็ได้นะครับ สมมติว่าคุณมีประตูบ้านอยู่คุณก็เอานี่ไปแปะนี่ แล้วเปิดไฟได้อย่างนี้นะครับ ก็ให้เปิดประตูเปิดประตูได้นะครับ ส่วนอีกอันหนึ่ง รีพีท ที่เหยียบครับ แต่ไม่รู้อันนี้มันจะใช้ได้หรือเปล่า ใช้ได้ครับ ทำจากเหล็กนะครับ อันนี้ อันที่สอง ทำจากทอง ใช้ได้ แป๊บหนึ่ง ต้องเอาประตูมามั่งดีกว่า เดี๋ยวจะรีวิวประตูด้วย ใช้ได้ไหม ใช้ได้ ใช้ได้ ใช้ได้ทั้งกับกลไกแล้วก็ประตูนะครับ ประตูเหล็ก ก็มีเพิ่มเข้ามาครับ นี่ก็เป็น redstone torch นะครับ นี่ ของพวกนี้รีวิวไปแล้ว เก็บ มาเปลี่ยนเป็น ประตูแล้วกัน เอาเป็น door นะครับ นี่ก็เป็นคันโยก เป็นคันโยกนะครับ นี่ ชี้ไฟที่วงจร ฟึบฟึบฟึบนี่นะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น นี้นะครับ เนี่ย ไอเนี่ย วี่ผิดอัน มันต้องใช้ใยแมงมุมด้วย จะให้ดูใยแมงมุม จำได้ เพราะผมเคยเล่นในคอมแล้วล่ะ ผมเคยรู้เยอะ นี่ใช้ใยแมงมุม นี่จะเป็นเส้นเห็นไหมนี่ในคอมเป็นงี้ นี่พอเหยียบปุ๊บ นี่ครับ มันจะเชื่อมต่อจากอีตรงนี้ไปครับ พอเหยียบปุ๊บ มาให้ดู นี่ครับ เห็นปะ เห็นไหมอือหือ ผมว่าก็ถึงจะ ไม่ค่อยมีรายละเอียดถึงจะ ไม่ค่อยมีอะไรเยอะๆ ไข่กระต่าย ลืม นี่ก็เป็นประตูนะครับ ประตูแต่ละชนิด ก็จะทำจากไม้ที่แตกต่างกันนะครับ แต่ผมขอไม่บอกไม้เลยกัน เพราะบางชนิดก็ไม่รู้นะครับ ประตูเหล็ก แล้วก็ไอ้นี่เหล็ก ไอ้เนี่ย ไอ้พวกเนี้ยถามว่าใช้อะไรเปิด ไอ้พวกเหล็ก มันต้องใช้พวก redstone ในการเปิดนะครับ เนี่ย เนี่ย เห็นไหม นี่ครับ ต้องใช้ redstone ในการเปิด นี่ครับ ก็อาจจะยังไม่หมด นี่ก็แผงโซลาร์เซลล์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ใช้ได้เฉพาะจะมีกดเปิดปิด ใช้ได้เฉพาะตอนเช้าเท่านั้นนะครับ แผงโซลาร์เซลล์ นี่ นี่ครับ แผงโซลาร์เซลล์ หมดยัง อืม ก็ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วนะครับ ก็ต้องลงคลิปน้อย คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you again bye bye.